สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกพื้นที่ชายแดนแห่งหนึ่ง ที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับ นั่นคือสามเหลี่ยมมรกตครับผม จุดที่พรมแดนไทย ลาว แล้วก็กัมพูชามาเจอกัน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจมากนะคะ ตรงจังหวัดอุบลราชธานีของไทยเรา แล้วก็ไปเจอกับแขวงจำปาสักของลาว แล้วก็จังหวัดพระวิหารของกัมพูชาค่ะ
ครับ เราจะใช้ข้อมูลจากบทความ 10 เรื่องเกี่ยวกับสามเหลี่ยมมรกตที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ มาคุยกันเพื่อให้เข้าใจพื้นที่นี้มากขึ้น คือมันมีอะไรมากกว่าแค่เส้นบนแผนที่จริง ๆ ทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ความมั่นคงหรือทรัพยากรต่างๆ ด้วย
ค่ะ ต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีความซับซ้อน แล้วก็มีความสำคัญมากๆในบริบทของอาเซียนเลยนะคะ เหมือนเป็นจุดรวมความท้าทาย แต่ก็มีโอกาสซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ
ครับผม จุดแรกเลยที่น่าสนใจก็คือเรื่องที่ตั้งนี่แหละครับ ที่เป็นจุดบรรจบ 3 ประเทศ แล้วก็มีเทือกเขาพนมดงรักเป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติกั้นอยู่ มันเลยสำคัญมากในเชิงยุทธศาสตร์
ใช่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก
เหมือนเป็นประตูเชื่อมไปอินโดจีนตอนใต้ได้เลย
ค่ะ แล้วไอ้เรื่องทำเลที่ตั้งเนี่ย มันก็โยงกับประวัติศาสตร์โดยตรงเลยนะคะ สมัยก่อนนู้นเลย ก็เป็นทั้งเส้นทางค้าขายสำคัญที่เชื่อมอาณาจักรขอม แล้วก็เป็นทางเดินทัพด้วย พอมาถึงยุคสงครามเย็นนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ การคุมพื้นที่ตรงนี้ได้นี่คือแบบว่าได้เปรียบเยอะมากทั้งการทหารการเมือง
แต่ไอลักษณะภูมิประเทศที่มันดูสำคัญเนี่ยแหละครับ ที่เป็นป่าทึบภูเขาสลับซับซ้อน มันก็กลายเป็นดาบสองคมเหมือนกัน เพราะว่ามันก็กลายเป็นที่ซ่อนตัวของพวกขบวนการผิดกฎหมายในอดีตด้วยใช่ไหมครับ
ประเด็นนั้นสำคัญเลยค่ะ เพราะภูมิประเทศที่มันเข้าถึงยากควบคุมยากนี่แหละ เลยทำให้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ พวกยาเสพติดค้าไม้ค้ามนุษย์ มันฝังรากลึกมานาน เหมือนเป็นมรดกตกทอดมาจากยุคที่มันวุ่นวายไม่มั่นคงอะค่ะ ซึ่งมันก็ยังเป็นความท้าทายเรื่องความมั่นคง ที่ทั้ง3ประเทศก็ยังต้องร่วมมือกันแก้มาจนถึงทุกวันนี้เลย
ครับ นอกจากเรื่องอาชญากรรมที่ยังต้องจัดการกันอยู่ อีกปัญหาใหญ่ที่มาจากอดีตและยังส่งผลมากๆเลยก็คือเรื่องกับระเบิด ที่ยังหลงเหลืออยู่เยอะมาก โดยเฉพาะจากสงครามกลางเมืองในกัมพูชาสมัยเขมรแดง
โอ้ยเรื่องทุ่นระเบิดนี่เป็นเรื่องน่าเศร้ามากค่ะ แล้วมันยังอันตรายอยู่จริง ๆนะคะ ตามแนวชายแดนเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องในอดีต แต่มันคือภัยที่คุกคามชีวิตคนทุกวัน ขวางการทำมาหากินการพัฒนาพื้นที่ไปหมด การเก็บกู้ก็ยากมาก ใช้เงินเยอะด้วยค่ะ อันนี้ยิ่งย้ำเลยว่าต้องร่วมมือกันจริง ๆ ทั้ง 3 ประเทศ เพื่อความปลอดภัยของคน
ครับผม แต่ท่ามกลางปัญหาเหล่านี้เนาะสามเหลี่ยมมรกตเองก็มีศักยภาพซ่อนอยู่นะครับ ทั้งเรื่องทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ป่าไม้ น้ำตก โบราณสถาน แล้วก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ชาติพันธุ์ด้วย
ศักยภาพตรงเนี้ยมีจริงค่ะเยอะด้วย โดยเฉพาะเรื่องท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เชิงวัฒนธรรม แต่การจะดึงศักยภาพตรงนี้ออกมาใช้ได้จริงเนี่ย มันก็ต้องทำควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากร แล้วก็ต้องส่งเสริมความเข้าใจกันระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่มีอยู่หลากหลายมาก ซึ่งอันนี้ก็เป็นทั้งโอกาสแล้วก็ท้าทายในการจัดการเหมือนกันค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เห็นความพยายามเยอะขึ้นนะครับ ที่จะเปลี่ยนภาพจำจากพื้นที่ขัดแย้ง มาเป็นพื้นที่แห่งความร่วมมือ มีโครงการเชื่อมโยงต่างๆทำถนน ปรับปรุงด่าน โดยเฉพาะที่ช่องบกที่อุบล ตรงนั้นเหมือนเป็นประตูหลักสู่สามเหลี่ยมมรกตเลย จุดเชื่อมความหวังโอกาสทางเศรษฐกิจ
ค่ะ มีความคืบหน้าไปเยอะ แต่ก็ยังมีความท้าทายสำคัญสำคัญรออยู่นะคะ เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็ละเอียดอ่อนคือการสำรวจปักปันเขตแดนทางบกบางจุดที่ยังไม่เรียบร้อยดี อันนี้ต้องอาศัยความร่วมมือความไว้ใจกันสูงมาก เพื่อลดความตึงเครียด แล้วก็สร้างบรรยากาศให้มันเอื้อต่อการพัฒนาการท่องเที่ยวจริง ๆ ค่ะ
ครับผม อีกประเด็นที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลคือ เรื่องระบบนิเวศ ป่าไม้แถวนั้นมันเชื่อมกันเป็นผืนใหญ่เลยครับ ครอบคลุมทั้ง 3 ประเทศ
ถูกต้องเลยค่ะ ระบบนิเวศที่มันเชื่อมกันแบบนี้สำคัญมากต่อความหลากหลายทางชีวภาพในภูมิภาค เป็นบ้านของสัตว์ป่าหายากเยอะแยะเลย ดังนั้นการอนุรักษ์นี่ต้องร่วมมือข้ามแดนกันจริง ๆ จังๆ เลยค่ะ ไม่งั้นปัญหาลักลอบตัดไม้ล่าสัตว์ บุกรุกป่าก็แก้ยาก มันเหมือนย้ำว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมนี่มันไม่มีพรมแดนจริง ๆ นะคะ
ครับ สรุปแล้วสามเหลี่ยมมรกตนี่เป็นพื้นที่ที่ซับซ้อนมากจริง ๆ นะครับ มีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์การค้า สงคราม ความท้าทายด้านความมั่นคงที่ยังเหลืออยู่ ทั้งอาชญากรรมกับระเบิด แล้วก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมระบบนิเวศที่เกี่ยวพันกันหมด และปัจจุบันก็กำลังพยายามอย่างมากที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคของความร่วมมือ การพัฒนาที่ยั่งยืนให้ได้
เป็นพื้นที่ที่น่าจับตามองมากค่ะ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายให้คิดกันเล่น ๆ นะคะว่า นอกเหนือจากแผนพัฒนาความร่วมมือระดับรัฐบาลแล้วเนี่ยไอความผูกพันที่มีอยู่แล้วของคนในพื้นที่เอง ที่เขาข้ามแดนไปมาหาสู่กันทั้งทางวัฒนธรรม เครือญาติหรือการพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันเนี่ย มันจะส่งผลต่ออนาคตของสามเหลี่ยมมรกตจริง ๆ ยังไง ความสัมพันธ์ระดับชาวบ้านนี่แหละอาจจะมาช่วยเสริม หรืออาจจะมาท้าทายนโยบายจากส่วนกลางก็ได้ ก็น่าติดตามดูต่อไป